ถ้าวันหนึ่ง คุณเดินเข้าไปในงานจัดแสดงศิลปะแล้วดวงตาของคุณดันไปเจอชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่เงียบๆ แต่ใบหน้าและรอยแผลบนข้อมือทำให้คุณแทบหยุดหายใจ เพราะมันคือร่องรอยที่คุณจำได้ไม่ลืม ร่องรอยของลูกชายที่หายไปนานกว่า 13 ปี แต่การได้เจออีกครั้งกลับไม่ใช่เรื่องน่ายินดีอย่างที่คิด เพราะเบื้องหลังการหายตัวไปนั้นซ่อนเงามืดที่ใหญ่โตอันตราย และอาจลากทุกคนเข้าสู่วังวนเลือดอีกครั้ง เรื่องจริงที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้คือหนึ่งในคดีที่สะเทือนใจที่สุด และคุณจะไม่สามารถละสายตาไปได้จนถึงวินาทีสุดท้าย เสียงประกาศภายในหอศิลป์ดังสะท้อน ไฟสีขาวนวลสาดส่องทั่วห้อง กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดผสมกับกลิ่นสีที่ยังไม่แห้งดี แม่เดินช้าๆสายตากวาดมองรอบๆ ผู้คนแต่งกายหรูหรากำลังยืนชื่นชมภาพวาด เสียงหัวเราะเบาๆแทรกเข้ากับเสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อน แม่กอดกระเป๋าแน่นรู้สึกหัวใจเต้นแรงเกินปกติ ในมุมหนึ่งมีชายหนุ่มกำลังยืนอยู่เงียบๆ เขาไม่พูดไม่หัวเราะ แค่ยืนมองภาพวาดเพียงภาพเดียว แผ่นหลังนั้นกว้างและท่าทางคุ้นตา แม่หยุดหายใจเพียงเสี้ยววินาที ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นในหัว ใบหน้าของเด็กชายเมื่อ 13 ปีก่อน รอยยิ้มที่หายไปพร้อมกับคืนฝนตกคืนนั้น เสียงสายฝนในความทรงจำเหมือนดังขึ้นอีกครั้ง แม่กัดริมฝีปากแน่นรู้สึกกลิ่นฝุ่นเปียกโชยเข้ามาทั้งที่อยู่ในห้องแสดงงาน ดวงตาแม่เริ่มพร่ามัวด้วยน้ำตา ชายหนุ่มคนนั้นขยับมือ รอยแผลเป็นเล็กๆที่ข้อมือซ้ายปรากฏชัด แม่จำได้ทันที เพราะมันคือรอยที่เกิดจากอุบัติเหตุในวัยเด็ก ร่างกายแม่สั่นเทา หัวใจเหมือนหยุดเต้น ความเงียบรอบตัวกลับกลายเป็นเสียงก้องดังอยู่ในหู แม่ยกมือขึ้นเล็กน้อย อยากจะเอ่ยเรียกชื่อ แต่ริมฝีปากกลับหนักเกินไป เสียงติดอยู่ในลำคอ ดวงตาของชายหนุ่มเหลือบมาทางแม่ เพียงเสี้ยววินาที แววตานั้นเหมือนถูกสะท้อนออกมา สายตาที่คุ้นเคยจนแทงทะลุใจ แม่ยกมือปิดปาก ร่างกายก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนทั้งห้องกลายเป็นหลุมลึก เสียงหัวใจเต้นดังแข่งกับเสียงฝีเท้าที่เริ่มใกล้เข้ามา กลิ่นน้ำหอมของคนรอบข้างกลับกลายเป็นกลิ่นเลือดจางๆที่แม่เคยจำได้ ร่างชายหนุ่มหันกลับมาช้าๆ ใบหน้าที่รอคอยมากว่า 13 ปีปรากฏตรงหน้า ใบหน้าของชายหนุ่มตรงหน้าทำให้ลมหายใจของแม่ขาดห่วง โหนกแก้มดวงตาริมฝีปาก ทุกอย่างเหมือนกับภาพจำในวัยเด็ก แต่แฝงด้วยความแข็งกระด้างและความเหนื่อยล้า แม่ยกมือสั่นเทาก้าวไปข้างหน้า ลูกใช่ลูกจริงๆหรือเปล่า เสียงที่หลุดออกมาสั่นจนแทบขาดใจ ทุกสายตาในงานเริ่มหันมามอง ชายหนุ่มนิ่งไปชั่วครู่ สายตาเขาแข็งกร้าวแฝงด้วยความสับสน รอยยิ้มบางที่แม่เฝ้ารอไม่ปรากฏ กลับมีเพียงแววตาเย็นชาที่ทำให้เลือดในกายแม่เย็นเฉียบ แม่ก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว ได้กลิ่นเสื้อผ้าที่เก่า และเหมือนผ่านการเดินทางอันยาวนาน กลิ่นเหงื่อและฝุ่นแทรกผ่านน้ำหอมราคาถูกที่ฉีดกลบไว้ แม่จำได้ว่าเคยกอดกลิ่นแบบนี้ เมื่อครั้งที่ลูกยังเด็ก เขาถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินสะท้อนก้อง แม่หยุดนิ่งความเจ็บปวดแล่นผ่านใจราวกับถูกกรีดด้วยมีดทำไมทำไมไม่พูดอะไรเลย ชายหนุ่มเม้มปากแน่น รอยแผลเป็นบนใบหน้าเล็กๆทำให้แม่ใจหาย เพราะมันคือลักษณะเดียวกับวันที่แม่พาเขาไปโรงพยาบาลหลังหกล้มในวัย5 ขวบ ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากแม่กับลูก แม่ยกมือขึ้นลูบอากาศตรงหน้า แต่ไม่กล้าแตะต้องร่างนั้นจริงๆ เพราะกลัวว่าถ้าแตะแล้วเขาอาจหายไปอีกครั้ง เหมือนฝันที่สลายต่อหน้ามานับครั้งไม่ถ้วน เขาขยับปากในที่สุด เสียงทุ้มต่ำดังออกมาอย่างแผ่วเบา ผมไม่รู้จักคุณ แม่เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางใจ หัวใจร่วงหล่นจนแทบยืนไม่อยู่ ดวงตาสั่นไหวจนมองภาพรอบตัวไม่ชัด เสียงรอบข้างหายไปเหลือเพียงเสียงลมหายใจที่ดังสะท้อนในหู แต่ในแววตาของเขามีบางอย่างสั่นไหว เหมือนเขากำลังซ่อนบางสิ่งไว้ เหมือนเขากำลังต่อสู้กับตัวเอง แม่รับรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังโกหก ฝูงชนเริ่มซุบซิบ บางคนมองด้วยความสงสัย บางคนยกมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ แสงแฟลชวูบวาบเหมือนสายฟ้าที่กรีดกลางความมืด แม่เอื้อมมือคว้าแขนเขา สัมผัสนั้นทำให้แม่ขนลุกซู่ ร่างกายเขาสั่นเล็กน้อยแต่กลับรีบดึงออกอย่างแรง อย่ามาแตะต้องผมเสียงเขาสั่นแต่เด็ดขาด แม่แทบล้มลงกับพื้น ความเจ็บปวดท่วมท้นจนต้องยกมือกุมอก สายตาเต็มไปด้วยคำถามนับพัน ทำไมลูกถึงพูดแบบนี้ ลูกหายไปไหนมาใครทำอะไรกับลูก ชายหนุ่มหลับตาแน่น เหมือนพยายามกดความทรงจำที่พุ่งขึ้นมา เขาหันหลังเดินหนีเสียงรองเท้าดังก้องเหมือนค้อนกระแทกหัวใจแม่ทุกย่างก้าว แม่พยายามร้องเรียกแต่เสียงกลับขาดหาย แม่เห็นบางสิ่งตกจากกระเป๋าเสื้อเขา เป็นป้ายเล็กๆที่หล่นลงพื้น แม่ก้มลงหยิบขึ้นมา ในแสงไฟนั้นแม่เห็นตัวอักษรสลักชัดเจน เป็นชื่อจริงของลูกชายที่หายไปเมื่อ 13 ปีก่อน หัวใจแม่แทบหยุดเต้น มือสั่นจนแทบปล่อยป้ายหลุด ความจริงพุ่งเข้ามาเหมือนพายุที่ซัดทั้งร่าง นี่คือลูกของแม่จริงๆ แม่ยกสายตาขึ้นอีกครั้ง แต่เขาหายไปในฝูงชนแล้ว เหลือเพียงเสียงฝีเท้าที่ห่างออกไปเรื่อยๆ และหัวใจแม่ที่แตกสลาย แม่ยืนอยู่กลางห้องแสดงงานหัวใจยังเต้นไม่เป็นจังหวะ แสงไฟเหนือศีรษะพร่ามัวน้ำตารื้นจนภาพเบื้องหน้าสั่นไหว เสียงผู้คนรอบข้างกลายเป็นเสียงไกลๆเหมือนคลื่นทะเลซัดเข้าหู แต่สิ่งเดียวที่ชัดเจนคือป้ายเล็กๆที่กำอยู่ในมือ แม่บีบป้ายแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ ชื่อที่สลักอยู่บนโลหะยังคงชัดเจน เป็นชื่อที่แม่เองเคยเขียนลงในสูติบัตรด้วยมือสั่นๆ เป็นชื่อที่แม่เรียกซ้ำๆทุกคืนตลอด 13 ปีที่ผ่านมา แม่ไม่ลังเลอีกต่อไป ก้าวออกจากห้องแสดงงานฝ่าแสงแฟลชและเสียงซุบซิบ รองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังเร่งร้อน แม่มุ่งตรงไปยังประตูทางออกดวงตากวาดหาทุกเงาร่างที่คล้ายกับเขา ลมเย็นจากประตูอัตโนมัติพัดเข้ามาปะทะ กลิ่นควันรถและเสียงบีบแตรดังระงม แม่หันซ้ายหันขวา จนในที่สุดก็เห็นเงาหนึ่งกำลังเร่งฝีเท้าเข้าไปในซอยแคบข้างตึก แม่รีบวิ่งตาม หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก รองเท้าของแม่กระทบพื้นคอนกรีตอย่างไม่สนเสียง เงาร่างนั้นเดินเร็วขึ้นเหมือนรู้ตัวว่ากำลังถูกตาม ซอยนั้นมืดและชื้น กลิ่นอับจากกำแพงเก่าๆผสมกับกลิ่นน้ำเน่าในท่อระบายน้ำ เสียงหยดน้ำตกกระทบพื้นยิ่งทำให้บรรยากาศกดดัน แม่รู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่โลกที่ไม่คุ้นเคย ในที่สุดเงาร่างนั้นหยุดกระทันหัน แม่เกือบชนเข้าเต็มแรง เขาหันกลับมาทันทีดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ทำไมคุณถึงตามผมมาเสียงเขาต่ำและแข็งกร้าว แม่ยืนหอบหายใจ แต่สายตายังคงจับจ้องเขาไม่กระพริบ เพราะแม่จำลูกได้ลูกคือคนที่แม่ตามหามาตลอด 13 ปี เขาเงียบ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย สายตาวูบไหวเหมือนคนกำลังต่อสู้กับความจริงภายใน แต่เพียงชั่วพริบตาเขากลับแข็งกระด้างขึ้นอีกครั้ง ผมไม่ใช่ลูกของคุณ เสียงนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางหัวใจแม่ แต่แม่ยังไม่ยอมแพ้ แม่ยื่นป้ายในมือออกไปข้างหน้า ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมป้ายนี้ถึงมีชื่อของลูกฉัน เงียบกริบ เสียงลมพัดผ่านซอยดังแทรกเข้ามาแทน ชายหนุ่มมองป้ายในมือแม่ดวงตาเขาสั่นแรงอย่างควบคุมไม่อยู่ เขากัดฟันแน่นหายใจติดขัดเหมือนคนกำลังจะร้องไห้แต่พยายามกดเอาไว้ แม่ก้าวเข้าไปใกล้อีกหนึ่งก้าว เสียงรองเท้าดังสะท้อนในซอยเหมือนเสียงกลองในอก ลูกแม่อยากรู้ความจริง บอกแม่ทีว่าตลอด 13 ปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น เขาหลับตาแน่น มือกำเสื้อของตัวเองจนยับ เงียบไปนานราวกับเวลาหยุดหมุน ก่อนจะเอ่ยเสียงสั่นออกมาเบาๆ ผมไม่ได้หายไปเอง แม่ตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงเหมือนถูกบีบรัด คำพูดสั้นๆแต่เหมือนเปิดประตูสู่ความลับที่แม่ไม่เคยกล้าแม้แต่จะคิด เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความกลัว ผมถูกพาออกไปตั้งแต่คืนนั้น แม่ยกมือปิดปาก น้ำตาไหลพรากไม่อาจกลั้น ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงตรงนั้น เขามองแม่ด้วยสายตาที่สั่นไหว ความจริงมันอันตรายกว่าที่คุณคิด และผมอาจไม่ควรกลับมาเจอคุณเลยด้วยซ้ำแม่ก้าวเข้าไปอีกแม้หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสียงแต่เสียงในใจตะโกนเพียงอย่างเดียวแม่จะไม่ยอมเสียลูกไปอีกแล้วแม่ยืนเผชิญหน้ากับชายหนุ่มในซอยแคบลมหายใจแรงและสั้นสลับกับเสียงสะอื้นแสงไฟถนนส่องลงมากระทบใบหน้าเขาเป็นเงาสลับสว่างเผยให้เห็นร่องรอยบาดแผลเก่า และร่องรอยเหนื่อยล้าที่สะสมมานานแม่ยื่นมือไปอีกครั้งแต่เขาก้าวถอยหลังเหมือนกลัวการสัมผัสนั้นลูกบอกแม่ทีใครพาลูกไปใครทำให้ลูกหายจากแม่เขาหลับตาลมหายใจติดขัดเสียงท่อระบายน้ำดังโครกครากเหมือนจะเร่งให้คำตอบถูกเผยออกมาคืนนั้นผมถูกผู้ชายคนหนึ่งอุ้มออกจากบ้านเสียงเขาสั่นจนแทบฟังไม่ออกแม่แทบหยุดหายใจทุกภาพความทรงจำผุดกลับมา ประตูบ้านเปิดทิ้งไว้เสียงฝนฟ้าคะนองเสื้อผ้าที่ตกบนพื้นห้องนั่งเล่นแม่เคยโทษตัวเองมาตลอดว่าไม่ดูแลลูกให้ดีพอแต่ตอนนี้คำพูดของเขากำลังบอกว่าเรื่องทั้งหมดไม่ใช่อุบัติเหตุเขาเป็นคนที่แม่รู้จักชายหนุ่มเปิดตาช้าๆแววตาเต็มไปด้วยความขมขื่นเขาไม่ใช่คนแปลกหน้าเขามีสิทธิ์เข้ามาในบ้านคืนนั้น โดยไม่มีใครสงสัยแม่หัวใจแทบหลุดออกจากอกขาของแม่อ่อนแรงจนเกือบล้มเสียงในหัวเริ่มก้องดังขึ้นเรื่อยๆใครใครกันชายหนุ่มเม้มปากน้ำตาเอ่อคลอแต่ยังพยายามกลั้นคนคนนั้นคือคนใกล้ตัวแม่เองลมในซอยพัดแรงขึ้นกระดาษเก่าถูกพัดวนไปมาเหมือนทุกสิ่งรอบข้างกำลังร่วมมือซ่อนความลับนี้แม่รู้สึกขนลุกซู่ทั้งตัวมือเย็นเฉียบเหมือนจุ่มลงในน้ำแข็ง เขาพูดต่อด้วยเสียงที่เบาแต่หนักราวกับก้อนหินกดทับเขาพาผมไปไว้ในที่ที่ไม่มีใครหาเจอผมถูกสอนให้เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวตนถูกบังคับให้เชื่อว่าพ่อแม่ที่แท้จริงไม่ต้องการผมแม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่จริงลูกแม่ตามหาลูกทุกวันทุกปี แม่ไม่เคยหยุดเลยเขากัดริมฝีปากแน่นมือกำจนเส้นเลือดปูดผมรู้ตอนที่ผมโตขึ้นผมเริ่มจำได้ว่ามีใครบางคนเคยกอดผมด้วยความรักกลิ่นอุ่นๆของแม่ยังติดอยู่ในความทรงจำแต่ทุกครั้งที่ผมถามผมถูกลงโทษถูกขู่ให้เงียบสายตาแม่พร่ามัวจนแทบมองไม่เห็นหัวใจบีบรัดจนหายใจไม่ออกแล้วใครกันใครทำเรื่องเลวร้ายแบบนั้นเขาสูดลมหายใจลึกดวงตาสั่นสะท้อนกับแสงไฟคนที่พาผมไปคือคนที่แม่ไม่เคยสงสัยเลยสักนิดเดียวแม่ยืนชะงักหัวใจเต้นแรงจนเจ็บชื่อหลายชื่อแล่นเข้ามาในหัวญาติสนิทเพื่อนบ้านเพื่อนเก่าแต่เขายังไม่เอ่ยออกมา น้ำเสียงเขาหนักแน่นขึ้น แม่ต้องเข้มแข็งเพราะถ้าความจริงถูกเปิดเผยชีวิตแม่อาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แม่สั่นสะท้าน เลือดในกายเย็นเฉียบเหมือนถูกดึงเข้าสู่เหวลึก แต่ในขณะเดียวกันความหวังที่ได้ยินเสียงลูกพูดตรงหน้ายิ่งทำให้แม่มีแรงยืน แม่เช็ดน้ำตาแล้วเอ่ยช้าๆ แม่พร้อมไม่ว่าใครก็ตามที่ทำร้ายลูกแม่จะไม่ปล่อยไว้แน่ ชายหนุ่มสบตาแม่ แววตาที่เคยแข็งกระด้างอ่อนลงเพียงเสี้ยววินาที ก่อนเขาจะเอ่ยชื่อ บรรยากาศในซอยมืดเงียบ มีเพียงเสียงลมพัดผ่านและกลิ่นชื้นจากกำแพงเก่าๆ แม่ยืนนิ่งใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมานอกรอบ ทุกประสาทรับรู้ของแม่ตื่นตัวรอคอยเพียงคำพูดจากปากลูกชาย ชายหนุ่มหลับตาแน่นเหมือนพยายามรวบรวมความกล้า ริมฝีปากเขาสั่นก่อนเอ่ยช้าๆ คนที่พาผมไปคือพี่ชายของพ่อ แม่ตัวแข็งทื่อ หูอื้อไปชั่วขณะ ภาพในอดีตแล่นกลับเข้ามาในหัวทันที พี่ชายของพ่อชายที่ทุกคนในบ้านเคยไว้ใจ คนที่คอยมาช่วยงานบ้านมาหยอกล้อกับลูกชายเหมือนญาติแท้ คนที่แม่ไม่เคยคิดแม้แต่เสี้ยววินาทีว่าจะทำร้ายครอบครัว ทำไมเสียงแม่สั่นพร่าน้ำตาไหลพราก ทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่มืดสนิท แววตาสะท้อนความเจ็บปวดที่กดทับมานาน เขาพาผมไปเพราะความแค้น เพราะเขาเกลียดพ่อ เขาเชื่อว่าพ่อทำให้ชีวิตเขาพัง และสิ่งเดียวที่จะทำให้พ่อทรมานคือพรากลูกชายไป แม่เอามือกุมอก หัวใจร้าวเหมือนถูกฉีกเป็นเสี่ยงเสียง เสียงสะอื้นดังสะท้อนในซอยแคบ แต่พ่อของลูกเสียใจแทบขาดใจมาตลอดเขาตามหาลูกทุกวัน ชายหนุ่มหลับตาน้ำตาไหลเงียบๆบนแก้ม ผมรู้เขาบอกผมว่าพ่อแม่ไม่ต้องการผม แต่เมื่อผมโตขึ้นความทรงจำจริงกลับชัดเจนขึ้น ผมจำได้ว่าพ่ออุ้มผมไปโรงเรียน จำได้ว่าแม่ทำอาหารให้ตอนผมไม่สบาย ผมเริ่มรู้ว่าทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นแค่คำลวง แม่ก้าวเข้าไปใกล้ วางมือบนแขนลูกชายทั้งที่ตัวสั่น ลูกแม่ขอโทษที่ไม่เคยสงสัยเขาเลย แม่ปล่อยให้คนเลวพรากลูกไป เขาหันมามองแม่ สายตาที่เต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความโหยหา ผมไม่โทษแม่เลย ผมแค่กลัว กลัวว่าถ้าความจริงถูกเปิดเผยเขาจะไม่หยุด เขาอาจทำร้ายแม่เหมือนที่ทำกับผม แม่เม้มปากแน่น หยดน้ำตาร่วงหล่นลงบนพื้นปูน แต่ในหัวใจกลับเริ่มมีเปลวไฟแห่งความโกรธแค้นลุกโชน แม่จะไม่ยอมให้เขาทำลายครอบครัวอีกแล้ว ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะล้วงกระเป๋าหยิบสมุดเล่มเล็กที่เก่าขาดยับออกมา นี่คือบันทึกที่ผมเก็บไว้ตลอด หลักฐานที่อาจพิสูจน์ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง แม่รับสมุดมาด้วยมือสั่น หน้ากระดาษเต็มไปด้วยลายมือเล็กๆที่ลูกชายเขียนบันทึก มีชื่อมีวันที่มีเหตุการณ์ที่เขาต้องเจอ ทุกบรรทัดคือมีดที่กรีดหัวใจแม่ ลูกอยู่กับเขามาตลอดถูกกักขังเหมือนนักโทษ ทุกครั้งที่ผมพยายามหนีเขาจะทำโทษผม แต่ผมยังมีแรงอยู่เพราะความทรงจำของแม่ ผมเชื่อว่าสักวันแม่จะหาผมเจอ แม่โอบกอดลูกแน่น น้ำตาไหลไม่หยุด ลูกคือสิ่งเดียวที่ทำให้แม่มีชีวิตต่อไปได้ แม่จะพาลูกกลับบ้าน ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ชายหนุ่มสะอื้นเบาๆซุกหน้าลงกับบ่าของแม่ แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็ดังมาจากปลายซอย ดังใกล้เข้ามาทีละก้าว เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของคนแปลกหน้า แต่เป็นเสียงที่แม่จำได้ดี เสียงรองเท้าหนังที่พี่ชายของพ่อมักใส่เป็นประจำ ก้องสะท้อนในซอยมืดราวกับเสียงตัดสินโทษ แม่ตัวแข็งหัวใจแทบหยุดเต้น ลูกชายเงยหน้าขึ้นทันทีสีหน้าตื่นตระหนก เขามาแล้ว แม่ต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ เสียงรองเท้าหนังหนักๆก้องสะท้อนมากับผนังอิฐเก่า ยิ่งดังใกล้เข้ามาหัวใจแม่ก็ยิ่งเต้นแรงจนเจ็บเหมือนถูกบีบ ในความมืดของซอยแสงไฟถนนส่องลอดเข้ามาเพียงบางส่วน เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้น แม่มองเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย เส้นผมที่เริ่มแซมขาวดวงตาที่เคยแฝงรอยยิ้มอบอุ่น แต่ตอนนี้กลับแข็งกร้าวเหมือนสัตว์นักล่า พี่ชายของพ่อคนที่แม่เคยคิดว่าเป็นเสาหลักของครอบครัว ในที่สุดก็ตามมาจนเจอ เสียงของเขาแหบต่ำแต่แฝงความเย็นเยียบ ฝีเท้าหยุดลงไม่กี่ก้าวตรงหน้าแม่กับลูกชาย กลิ่นบุหรี่แรงๆคลุ้งออกมาจากเสื้อผ้าที่เปียกชื้น ลูกชายหายใจแรงสายตาหวาดกลัว เขาขยับเข้ามายืนบังแม่เหมือนปกป้อง อย่าแตะต้องแม่อีกถ้าจะเอาใคร ก็เอาผมไปคนเดียว แม่ตัวสั่นน้ำตาแต่ยกมือจับแขนลูก ไม่ แม่จะไม่ยอมเสียลูกไปอีกแล้ว พี่ชายของพ่อหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นช่างเย็นชาเหมือนเหล็กเสียดกัน เธอคิดว่าฉันทำไปเพราะความเกลียดชังงั้นหรือ ไม่มันมากกว่านั้นฉันทำเพราะอยากให้พ่อของเขาเจ็บปวด และฉันก็ทำสำเร็จ เขาตายไปทั้งเป็นตั้งแต่วันนั้น แม่กัดฟันแน่นความโกรธผสมกับความหวาดกลัว คุณทำลายทั้งครอบครัว คุณพรากเด็กคนหนึ่งไปจากความอบอุ่น เขาไม่ใช่เครื่องมือในการแก้แค้น แววตาของเขากระพริบด้วยความบ้าคลั่ง เด็กคนนี้คือสิ่งเดียวที่ทำให้พี่ชายของฉันช้ำใจได้มากที่สุด และเธอก็โง่พอที่จะไม่สงสัยฉันเลยตลอด 13 ปี นั่นแหละคือชัยชนะของฉัน ลูกชายขบกรามแน่น เสียงสั่นแต่เต็มไปด้วยความโกรธ ผมจะไม่ยอมอยู่ในเงื้อมือคุณอีกแล้ว ผมจำทุกการลงโทษจำทุกการขู่จำทุกคืนที่ถูกกักขัง วันนี้ผมขอเลือกเอง ผมจะกลับไปหาครอบครัว คำพูดนั้นเหมือนตบหน้าเขา พี่ชายของพ่อก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวแววตาโกรธเกรี้ยว แม่รีบคว้ามือของลูกแล้วถอยหลัง เสียงหัวใจดังก้องในหูเหมือนกลองศึก วิ่งไปลูก แม่ร้องลั่น สองแม่ลูกหันหลังแล้ววิ่งสุดแรงออกจากซอย เสียงฝีเท้าหนักไล่ตามมาติดๆ เสียงหอบหายใจของคนที่ไล่ล่าดังก้อง เหมือนสัตว์นักล่าที่ไม่ยอมปล่อยเหยื่อ ซอยมืดยาวราวกับไม่มีที่สิ้นสุด กลิ่นขยะชื้นคละคลุ้งในอากาศ แม่รู้สึกขาเหมือนจะหมดแรงแต่หัวใจกลับผลักให้วิ่งต่อ เพราะทุกก้าวคือก้าวที่จะนำพาลูกกลับสู่บ้านที่แท้จริง เมื่อถึงปลายซอยแสงไฟถนนสว่างวาบต้อนรับ เสียงรถยนต์แล่นผ่านเหมือนชีวิตยังคงหมุนไป แม่ผลักลูกออกไปสู่ถนนใหญ่ทันที ไป หาที่ปลอดภัย แต่ก่อนที่ทั้งคู่จะก้าวพ้น เสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นด้านหลัง พวกแกหนีฉันไม่พ้นหรอก เงาร่างใหญ่โถมเข้ามา มือหนาเกือบคว้าไหล่ของแม่ แม่สะดุ้งสุดตัวหัวใจแทบหลุดออกจากอก แต่ในวินาทีนั้นเอง เสียงนกหวีดตำรวจดังแหลมก้องขึ้นจากถนนใหญ่ ไฟสีน้ำเงินสลับแดงวูบวาบสะท้อนเข้ามาในซอย รถสายตรวจจอดขวางอยู่หน้าปากทาง เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกนดังชัดเจน หยุดตรงนั้น คุณถูกจับตาดูมานานแล้ว พี่ชายของพ่อชะงัก ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เขาหันไปมองแม่กับลูกชายอย่างเกลียดชัง ก่อนจะหันกลับมาพยายามวิ่งหนีไปอีกทาง เสียงไซเรนดังลั่นกลางถนน ไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบสะท้อนผนังตึกทั้งสองข้าง เสียงนกหวีดและเสียงตะโกนของตำรวจกลบเสียงหัวใจที่เต้นระรัว แม่กอดลูกชายแน่นร่างทั้งคู่สั่นสะท้านแต่ยังยืนหยัดอยู่ข้างกัน พี่ชายของพ่อเบิกตากว้าง เขาหันซ้ายหันขวาหาทางหนี เหงื่อไหลอาบขมับแม้ว่าอากาศในค่ำคืนนี้จะเย็นจัด พวกแก พวกแกจะไม่มีวันพรากเขาไปจากฉันได้อีก เสียงเขาก้องสะท้อนเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ทันใดนั้นเขาพุ่งตัววิ่งไปทางตรอกแคบอีกฝั่ง ตำรวจ3-4 นายรีบไล่ตามทันที เสียงรองเท้ากระแทกพื้นคอนกรีตดังสอดประสานกับเสียงไซเรน ความวุ่นวายแตกกระจายไปทั่วบริเวณ แม่กับลูกชายถูกเจ้าหน้าที่อีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาล้อมปกป้อง คุณผู้หญิงครับไม่ต้องกลัวตอนนี้คุณปลอดภัยแล้ว แต่แม่ยังคงยืนตัวแข็ง ดวงตายังจับจ้องไปยังเงาที่กำลังวิ่งหนีของชายคนนั้น หัวใจแม่เต็มไปด้วยทั้งความโกรธและความหวาดหวั่น ลูกชายหายใจแรงดวงตาสั่นไหว เขาจับมือแม่แน่น แม่ผมกลัวว่าเขาจะกลับมาอีกเขาไม่มีวันยอมแพ้ แม่ก้มลงสบตาลูกน้ำตาเอ่อเต็มเบ้า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแม่จะอยู่ข้างลูกเสมอ เสียงตะโกนดังขึ้นจากตรอก หยุดเดี๋ยวนี้ ยกมือขึ้น ตามด้วยเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ แต่พี่ชายของพ่อยังคงดิ้นรนวิ่งฝ่าออกไปเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม แม่ตัวสั่นหัวใจแทบหลุดออกจากอก ภาพตรงหน้าคือความจริงอันโหดร้ายที่เธอไม่เคยคิดฝัน คนที่เคยกินข้าวร่วมโต๊ะเคยพูดคุยเหมือนครอบครัว กลับเป็นคนที่พรากเลือดเนื้อเชื้อเคยไปจากเธอนานนับ10 ปี ลูกชายหันมามองแม่น้ำตาคลอ แม่ผมอยากให้เรื่องนี้จบจริงๆ ผมไม่อยากหนีไม่อยากกลัวอีกต่อไป แม่โอบกอดลูกแน่นร่างทั้งคู่สั่นไหว มันจะจบแล้วลูกคืนนี้มันต้องจบ ในตรอกเสียงต่อสู้ดังขึ้น เสียงรองเท้ากระแทกเสียงร่างกายกระแทกกำแพง ตำรวจตะโกนสั่งให้ยอมจำนน แต่พี่ชายของพ่อกลับกรีดร้องด้วยเสียงโกรธเกรี้ยว เหมือนคนที่พร้อมจะลากทุกคนลงไปในเหวลึกด้วยกัน เจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังเข้ามา ไฟฉายส่องกระทบกำแพงทำให้ซอยสว่างวาบ เงาร่างใหญ่ถูกกดลงกับพื้นในที่สุด เสียงกุญแจมือคลิกดังสะท้อน การดิ้นรนค่อยๆแผ่วลงเหลือเพียงเสียงหอบหายใจรุนแรงของผู้แพ้ แม่ยืนมองภาพนั้นน้ำตาไหลอาบแก้ม หัวใจเต็มไปด้วยความโล่งปนปวดร้าว เธอเคยฝันถึงวันที่ได้พบลูกชายอีกครั้ง แต่ไม่เคยคิดว่าต้องยืนมองญาติผู้ใหญ่ถูกลากไปในฐานะอาชญากร ลูกชายจับมือแม่แน่น แม่ผมยังอยู่ตรงนี้ เสียงเขาสั่นแต่หนักแน่นพอจะทำให้แม่ยืนไหว แม่พยักหน้าช้าๆ ใช่ลูกอยู่ตรงนี้และเราจะไม่พรากจากกันอีกแล้ว ตำรวจนำตัวพี่ชายของพ่อออกมา เขาหันกลับมามองแม่กับลูกชาย แววตาเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ริมฝีปากกระซิบคำบางคำแม้เบาแต่แม่ได้ยินชัด มันยังไม่จบความจริงที่แท้จริงยังอยู่ข้างหลัง แม่ขนลุกซู่ร่างกายเย็นเฉียบ คำพูดนั้นเหมือนลมหนาวพัดทะลุเข้ามาในกระดูก เธอเริ่มตระหนักว่าเบื้องหลังการหายตัวไปของลูกชาย อาจมีเงามืดที่ใหญ่และซับซ้อนกว่าที่คิด ตำรวจพาลูกชายและแม่ขึ้นรถเพื่อไปยังสถานี ระหว่างทางแม่กอดลูกไม่ยอมปล่อย ภาพแสงไฟสีน้ำเงินแดงยังสะท้อนอยู่ในดวงตา แต่ในใจเต็มไปด้วยคำถามใหม่ที่ถาโถม ใครอยู่เบื้องหลังจริงๆ ใครที่ทำให้พี่ชายของพ่อเลือกเส้นทางมืดมิดนี้ และความลับใดที่กำลังรอการเปิดเผย รถตำรวจแล่นฝ่าความมืดของค่ำคืน เสียงไซเรนเงียบลงแต่แสงไฟสีน้ำเงินแดงยังสะท้อนตามกระจกตึกสองข้างทาง แม่กอดลูกชายแน่นในเบาะหลัง ร่างทั้งคู่สั่นสะท้านแต่อบอุ่นเพราะความผูกพันที่หวนคืน ลูกชายซบศีรษะลงกับไหล่แม่ ดวงตาเขาแดงก่ำแต่ยังมีแววโล่งใจ แม่ลูบผมเขาเบาๆกลิ่นเหงื่อผสมกับกลิ่นฝุ่นยังติดตัว กลิ่นที่ไม่ควรอยู่บนร่างเด็กที่ควรเติบโตในบ้านที่ปลอดภัย รถเลี้ยวเข้าไปในลานสถานีตำรวจ ไฟนีออนสีขาวสว่างเย็นเยียบ เจ้าหน้าที่พาแม่และลูกชายลงจากรถ สายตาหลายคู่จับจ้องมาบ้างสงสารบ้างสงสัย ขณะที่อีกฟากหนึ่งพี่ชายของพ่อถูกลากลงจากรถอีกคัน เขามีโซ่ตรวนล่ามมือหลังน้ำตา ไม่มีเพียงสายตาแข็งกร้าว ใบหน้าเปื้อนเลือดเล็กน้อยจากการดิ้นรน เขายกคางขึ้นสูงมองไปรอบๆอย่างท้าทาย แม่รีบเบือนสายตาลูกชายไม่ให้มองภาพนั้น แต่ในใจแม่กลับสั่นสะท้าน เพราะแม้เขาจะถูกจับแล้ว แต่คำพูดสุดท้ายยังดังชัดในหู มันยังไม่จบความจริงที่แท้จริงยังอยู่ข้างหลัง ภายในห้องสอบสวน แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ส่องตรงลงมากลางโต๊ะโลหะ เสียงเครื่องปรับอากาศดังฮัมต่ำๆ แม่กับลูกนั่งอยู่อีกฝั่งมีเจ้าหน้าที่นั่งประกบ บรรยากาศเคร่งเครียดเหมือนอากาศในห้องหนักขึ้นทุกนาที ตำรวจระดับสูงเดินเข้ามา เขากางแฟ้มเอกสารวางบนโต๊ะเสียงกระแทกดังก้อง เราเฝ้าติดตามคดีนี้มานานเขาพูดช้าและชัด แต่สิ่งที่เราเพิ่งค้นพบจากการจับกุมคืนนี้ ทำให้ทุกอย่างซับซ้อนกว่าที่คิด แม่หันไปสบตาลูกมือที่กุมไว้แน่นขึ้น เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้มเผยให้เห็นภาพถ่ายและรายงาน มีทั้งภาพเฝ้าระวังการเงินที่ผิดปกติ และชื่อบุคคลหลายชื่อ แต่สิ่งที่ทำให้แม่ตัวเย็นวาบ คือมีชื่อคนในตระกูลปรากฏอยู่ ตำรวจพูดต่อ พี่ชายของสามีคุณไม่ใช่ตัวการเพียงคนเดียว เขาเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆของกลุ่มที่ใหญ่กว่า กลุ่มที่เกี่ยวพันกับการค้ามนุษย์และอาชญากรรมข้ามชาติ แม่เบิกตากว้างร่างกายสั่นสะท้าน เสียงหายใจขาดห้วงเหมือนขาดอากาศ ลูกชายจับมือแม่แน่นเขาก้มหน้าพร้อมน้ำตาที่คลอเบ้า แม่ผมบอกแล้วเขาไม่ได้ทำคนเดียว มีคนอื่นอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา เจ้าหน้าที่พยักหน้า ใช่และจากบันทึกที่ลูกชายคุณเก็บไว้ตลอด 13 ปี เราพบข้อมูลที่เชื่อมโยงไปถึงชื่อบุคคลระดับสูง ซึ่งถ้าเปิดเผยออกมาจะสั่นสะเทือนสังคมแน่นอน แม่ก้มมองสมุดเก่าๆในมือที่ลูกเคยมอบให้ กระดาษเก่าขาดยับแต่ทุกตัวอักษรคือหลักฐานเลือดเนื้อของลูก น้ำตาไหลพรากลงบนหน้ากระดาษ แม่แทบไม่เชื่อว่าเด็กคนหนึ่งต้องทนเก็บความลับหนักหนาเช่นนี้มานาน ตำรวจพูดเสียงจริงจัง แต่คุณต้องเตรียมใจการเปิดโปงครั้งนี้ไม่ปลอดภัย กลุ่มนี้มีอำนาจมีเงินและมีเครือข่าย แม้แต่เจ้าหน้าที่บางคนก็อาจถูกซื้อตัวไปแล้ว บรรยากาศในห้องเงียบกริบ มีเพียงเสียงนาฬิกาเดินเข็มดังติ๊กติ๊ก แม่เงยหน้าขึ้นสบตากับตำรวจ ไม่ว่ามันจะอันตรายแค่ไหน ฉันก็จะสู้ ฉันจะไม่ยอมให้ใครพรากลูกไปอีก ลูกชายหันมามองแม่ด้วยน้ำตา เขาสะอื้นเบาๆแต่พยักหน้า แม่ผมพร้อมแล้วที่จะพูดทุกอย่าง ผมไม่อยากอยู่ในความมืดอีกต่อไป ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของตำรวจดังขึ้นกระทันหัน เขารีบรับสายสีหน้าเปลี่ยนทันที คิ้วขมวดแน่นเสียงสั่งการดังออกมา เพิ่มกำลังคุ้มกันสถานีทันที มีคนพยายามบุกเข้ามา แม่กับลูกหันขวับไปมองหน้ากัน หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แสงไฟนีออนกระพริบวูบวาบเหมือนห้องทั้งห้องกำลังสั่น เสียงโกล่าละดังขึ้นจากนอกหน้าต่าง ประตูห้องสอบสวนสั่นสะเทือนเหมือนมีใครกำลังพยายามบุกเข้ามา แม่กอดลูกแน่นอีกครั้ง ความจริงที่แท้จริงกำลังจะถูกกลบฝังด้วยเลือดอีกครั้งหรือไม่ เสียงระเบิดเล็กๆดังก้องอยู่หน้าสถานีตำรวจ หน้าต่างสั่นสะเทือนเหมือนโลกทั้งใบจะถล่มลงมา เสียงตะโกนเสียงวิ่งเสียงปืนดังระงม แม่กอดลูกชายไว้แน่นร่างทั้งคู่สั่นสะท้าน เจ้าหน้าที่รีบเข้ามาพาพวกเขาออกทางบันไดลับด้านหลัง ไฟฉายวูบวาบนำทางไปในความมืด เสียงฝีเท้าเร่งรีบดังสะท้อนเหมือนหัวใจที่เต้นแรงเกินควบคุม ทุกย่างก้าวคือเส้นบางๆระหว่างชีวิตกับความตาย เมื่อมาถึงห้องนิรภัยใต้ดิน แม่กับลูกถูกพาเข้าไปนั่งพัก เสียงปืนยังดังอยู่ด้านบนแต่ประตูหนาหนักปิดกั้นเสียงไว้บางส่วน ลูกชายซบกับอกแม่น้ำตาไหลเงียบๆ แม่ผมไม่อยากกลับไปอยู่ในความมืดอีกแล้ว แม่กอดลูกไว้แน่นเหมือนจะไม่ปล่อยอีกเลย ลูกจะไม่ต้องเผชิญมันคนเดียวอีกต่อไป เราจะสู้ด้วยกัน และเราจะเดินไปข้างหน้าไปด้วยกัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เจ้าหน้าที่กองกำลังพิเศษควบคุมสถานการณ์ได้สำเร็จ ผู้บุกโจมตีถูกจับกุมหลายคน หลักฐานใหม่จากการสอบสวนเชื่อมโยงเครือข่ายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลัง ชื่อที่ถูกซ่อนอยู่เริ่มปรากฏทีละคน แม่กับลูกถูกย้ายไปยังสถานที่ปลอดภัย เช้าวันใหม่ทอแสงอ่อนผ่านหน้าต่าง กลิ่นกาแฟและลมเย็นพัดเข้ามาแทนกลิ่นควันและเลือดเมื่อคืน แม่มองลูกชายที่นั่งข้างๆ ใบหน้าซูบผอมแต่แฝงด้วยแววตาเข้มแข็งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ลูกจากนี้ไปเราจะสร้างชีวิตใหม่ เสียงแม่สั่นแต่มั่นคง ลูกชายพยักหน้าน้ำตาคลอ แต่ริมฝีปากมีรอยยิ้มเล็กๆ ครับแม่คราวนี้ผมได้กลับบ้านจริงๆ เสียงนกเช้าเริ่มขับขาน แม่หันมองท้องฟ้าที่สว่างขึ้นทีละน้อย แม้หนทางข้างหน้าจะเต็มไปด้วยอันตราย และความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผย แต่หัวใจของแม่เชื่อมั่นเพียงสิ่งเดียว ลูกชายของเธอกลับมาแล้ว และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาจะไม่พรากจากกันอีกตลอดชีวิต เรื่องใหม่ครับ